ทำไมที่นี่ถึงมีแต่ของเป็นมิตร นั่นก็เพราะเขาจัดอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์อ่ะเราเล่น จริง ๆ ที่เป็นมิตรเนี่ยเพราะที่นี่มีทั้งโซนของมือสองโซน upcycle ยันโซนมาแลกของกันเลย ถ้าจะบอกว่ามีอะไรที่ทำให้คนติดบ้านแบบออมอยากออกมาข้างนอกได้ก็ต้องงานนี้แหละ สิ่งที่ออมชอบที่สุดในงานนี้เลยก็คือโซน Swap Hub ที่ให้เราเอาเสื้อหนังสือหรือของที่รู้สึกไม่ spark joy แล้วมาแลกกับของคนอื่นได้ โดยก็จะมีการประเมินจากเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วก็แบ่งสีตามมูลค่า จากนั้นเราก็สามารถแลกของได้ตามสีสติกเกอร์ที่เรามีเลย แถมยังมีโซนนัดบอร์ดกับหนังสือมือสองด้วย โดยให้เราเอาหนังสือมาแลกกันโดยเขียนแค่รายละเอียดของเล่มนั้น ไม่ตัดสินที่ตัวหน้าตาหรือปกของมันนั่นเอง คือแต่ละคนเขียนได้น่าอ่านมากเลือกไม่ถูกเลยอะต่อมาก็คือโซน Upcycle Workshop ก็จะมีให้ทำทั้งที่คั่นหนังสือจากดอกไม้แห้ง กับกล่องบรรจุภัณฑ์พลาสติกเหลือใช้ แล้วก็พวงกุญแจจากฝาขวดน้ำและทัพเปอร์แวร์ บอกเลยว่าของที่น่ารักขนาดเนี้ยแต่ละชิ้นมีชิ้นเดียวในโลกนะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือโซนตู้เสื้อผ้ามือสองของนักแสดงศิลปินแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ และตลาดนัดมือสองที่บอกเลยว่ามีครบทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของแต่งบ้านงานศิลปะแบรนด์เนมยัน art toy คือถูกใจวัยรุ่นมือสองสุดๆ นอกจากนี้ก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตให้ได้มาเดินเล่นไปฟังเพลงไป joy ๆด้วย และที่ออมว่าอีเวนต์เนี้ยดีและแตกต่างจากที่อื่นก็คือการที่มีบูธที่ทำเพื่อสังคมอยู่ด้วย อย่าง บี เค เค Food Bank ที่เปิดพื้นที่ให้มาบริจาคอาหารแห้งหรือของใช้ให้กับกลุ่มคนเปราะบาง รวมถึงโครงการเหลือขอและบูธของ Pet for Pet ใครจะมาบริจาคของใช้สัตว์เลี้ยงเพื่อรับสิทธิ์ทำบัตรประชาชนน้องหมาน้องแมวก็ได้นะ ที่บอกว่ามิตรเยอะเนี่ยไม่เกินจริงเลยนะ คือออมว่างานเนี้ยทำให้การรักโลกเป็นเรื่องง่าย คือเราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ แถมสนุกด้วย ลืมบอกงานชื่อ Mitrtheearth นะ มีวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ อยากให้ทุกคนมากันนะ